คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมแอดจกหมูในโรม่านะครับผมวันนี้เสียงดังไม่ค่อยได้นะฮะมันดึกแล้วนะครับผมเนาะก็ประมาณ อีก5นาทีจะ2 ทุ่มแล้วนะท่านผู้ชมนะโอเค มากับสูตรคนดูนะครับผมตามสัญญาเลยนะฮะมากับสูตรคนดูที่คอมเมนต์ใน YouTube นะฮะคนดูท่านนี้คอมเมนต์เข้ามาว่า ขอวันนี้250เอ้าขอวันนี้3วันที่แล้วละฮะท่านผู้ชมนะ ลืมทำนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะขอวันนี้250สูตร15 5ครั้ง32ครั้ง45 1ครั้งวนไปครับ ขอรอบหน้านะครับผมถ้ารอบหน้านะฮะขอเป็นวิธีการกดมาด้วยจะได้ยิ่งดีนะครับผมโอเค ไปแบบธรรมดาเลยนะครับผมเนาะ กดเองธรรมดานี่แหละเนาะ ไปสูตรบนอีกแล้วนะครับผมทุน250นะฮะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆใครจะเล่นตามเรามาระวังด้วยนะฮะ กดไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย โมพูดนะครับผม ไปรอบ5ใช่เปล่า <laughs> โอเค เฮ้ยมาว่ะ วันนี้สะอึกบ่อยนะครับผมเนาะ ไม่อยากจะสะอึกละนะ รอบ5รอบสุดท้ายนะผมได้โล่มา5ตัวนะครับผมโอเคไป32ครั้ง เย็ดเค เอาอะไรไปมั่นใจวะเนี่ย <laughs> แล้ว bet 45 1ครั้งผมว่า bet 45 1ครั้งเนี่ยมัน ถ้ามันได้ก็ดีนะครับผมเนาะถ้ามันไม่ได้นี่ก็เหมือนกดฟรีเลยนะครับผมโอเค ไปเสียอีกแล้วนะครับผม <laughs> โอเค ว่าเป็นอย่างดอกนะครับผมเนาะเพื่อท่านผู้ชม เราทำได้ นั่นไงมาครับผมสวย30โอเคอย่างน้อยก็ไม่ได้ดูจนหมดเนาะ โอเค ลงไปที่ bet 15 5รอบเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เรามี2สูตรนะครับผมเนาะไล่ตาม 2-3 สูตรนี่แหละ สูตรคุณกูแกมา2รอบ <laughs> อันนี้ก็ขยันเม้นกันจังนะครับผม เอากดไปแค่รอบเดียวอยู่นะครับผมมา combo 3 combo 4ไม่มาครับผมโห เสียดายนะครับผมมันน่าจะมีเพลายแบบนี้นะครับผมเนาะมันน่าจะมีนะฮะ แต่มันไม่มีว่ะไปรอบ2โอ้โห มา ทำไมมันไม่มาเป็น45วะเนี่ยโอเคครับผม เฮ้ยเวลาหัวค่ำนี้ได้ว่ะ มาโอ้ยลืมจับเวลาเลยยัดเข้ เดี๋ยวขอจับเวลาก่อนนะผมเนาะเมื่อกี้เราเริ่มประมาณ 1 ทุ่ม 55นะครับผมเนาะโอเคไป ดาบแรกบ่เป็นอย่างดอก <laughs> ดาบแรกมาก็เปิดโล่แล้วครับผมเนาะโอ้โห มา ดาบ2ขอไปซ้ายแล้วกันโอ้โห แม่งเอ้ยโลมาทั้ง3ช่องเย็ดเคขอตรงกลางนะฮะโอเค2ดับ ฟันโอ้โหสวย มา mega win 300โอเคฮะ เฮ้ยเอาว่ะ ถ้าได้เป็น15นี่ก็ยังดีนะมาอีกรอบหนึ่ง อุ้ยหลบสวปแก๊ป เย็ดเคโดนเป็นกบเลยอุ้ย2ดาบอีกแล้วเพื่อน โอ้ถ้าได้อีกดาบนี้ได้แจกเลยเนี่ย ถ้าได้อีก2ดาบเมื่อกี้เนาะได้แจกเลยโอ้โหสุดท้ายนะครับผม จบที่โล่นะครับ <laughs> โอเคกำไรเท่าไหร่วะเนี่ยยังไม่500นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะถ้าเป็น bet หนักนะผมจะ ให้แบบ ให้มันแตกมากกว่า500อ่ะ ได้ไหม เพราะมันเป็น bet หนักนะครับผมแต่อันนี้มันออกเป็น15นะผมยังจะแจกให้อยู่โอเค ก็ทุน250แต่เกิน500ก็ประมาณ750ขึ้นนะครับผมเนาะโอเค ไป bet ที่4ไม่รู้จะได้เปล่า <laughs> ไหวไหมโอเคอีกนิดนึงนะครับผม อีกแค่ไม่ถึง100นะครับผมเนาะ แป๊บเดียวว่ะสูตรคนดูวันนี้ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยโอ้ยมา เรียบร้อยโอ้โหแตกอย่างไว เฮ้ยใช่ปะเนี่ย โอเคแตกอย่างไวนะครับผมโอ้โหสูตรท่านผู้ชมคนแรกวันนี้ ของวันนี้มาครับผม เอาว่าไปต่อได้ไหม ผมจะไปต่อเรื่อยๆนะผมเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เอาว่ะต้นเกมแม่งโอ้โหดีจัด โอ้มาบ่อยเกินต้นเกม นั่นไงหลังเกมมาไม่มาแล้ว <laughs> โอเคไปแบบเดิมนะครับผมขอกดไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมท่านผู้ชม ถือว่าแตกมาได้แล้วนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับผม แตกเป็น15ด้วยนะครับผม เอา ทำไมรอบนี้แม่งเกลือจังวะ <laughs> ทำไมรอบนี้แม่งเกลือจังวะท่านผู้ชม ไม่มาเลยเว้ย ครบ5รอบเย็ดเข้หายไป100กว่า เคบ๊อบเป็นอย่างดอก <laughs> โอ้โหเกือบโบนัส เกือบมาเกือบไปแล้วนะครับผมเนาะ ตามสูตรขอวนไปอีกสัก 2-3 รอบนะครับผมอุ้ยถือว่าผ่านแล้วนะท่านผู้ชมนะ ขอเล่นไปยาวๆก่อน เผื่อมันได้อีกนะถ้าอึกมาอีกแล้วท่านผู้ชม หลายรอบ2โอ้ยมาเป็น45มาอีก300โอ้ยมันจะดีเกินไปแล้ว เฮ้ยมันจะมาดีเกินไปแล้วท่านผู้ชมเอาตกเฉย โอเคขออนุญาตนะผมปรับไฟก่อน <laughs> โอ้ไฟตกอีกแล้ว เอาว่ะ bet เดียวก็เสียวได้นะฮะ bet 45นะครับผม bet 15 bet ที่3โอเค bet ที่4ไป เมื่อกี้ bet 15มาดีนะครับผมรอบนี้ bet 45มาดีนะครับผมโอ้โห เอาว่ะ ได้โล่5ตัวเลยถึงพันไหม ท่านผู้ชมว่าถึงพันปะล่ะ ไปครบ5แล้วไป bet 32ครั้งไป30ยังออกมาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมเนาะ ต้องจัดหน่อยแล้วไป30เพื่อน ต้องจัดหน่อยแล้วเพื่อน ไป โอ้ยยากว่ะ อุ้ยเลยไปวะผมกดเลยไปเนี่ย เกไม่เลยนะไม่เลยนะ ไปต่อ bet 45รอบนี้ รอบนี้แม่งเกลือว่ะ ไปต่ออีกนะครับผม วันนี้เรามี3สูตรนะท่านผู้ชมนะ โอ้สูตรนี้เล่นมาประมาณ7นาที 6-7 นาทีแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราไปอีกสูตรเลยนะเดี๋ยวขอวนอีกสักรอบ2รอบก่อนนะครับผม รายงานตัวด้วยนะครับผม คุณกิติพงษ์ใช่ปะ คุณกิติพงษ์นะครับผมFC อีกท่านหนึ่งนะครับผมเนาะได้รางวัลผมไปก็บ่อยอยู่เหมือนกันใช่ปะ น่าจะบ่อยใช่ไหม <laughs> ส่วนมากจะเป็นคนเดิมนะครับผมเนาะ เพราะคนดูเราไม่เยอะนะฮะคนเม้นก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่เอ้า เฮ้ยค่าแกนรีเฉย เอ้าแบบนี้จะมีผลไหมฮะ เอ้าแบบนี้จะมีผลไหมฮะโอ้โหรีต่อหน้าต่อตาเลยยัดเข้ เอาแบบนี้จะมีผลในการกดเป้าโอเค รอบ5ไปแล้วนะครับผม bet 30ไปอีกนะครับผมท่านผู้ชมโบนัสเกือบเข้า แบบนี้จะมีผลหรือเปล่าโอเค5ตัวมา ได้ปะเนี่ย ฮะ จะได้ปะเนี่ย ไป bet 45ปึ๊บ โอ้โห bet นี้ไม่ได้ไม่เข้าว่ะ เกบอเป็นอย่างดอกนะครับผมเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็น bet สุดท้ายของสูตรนี้แล้วนะฮะสูตรท่านผู้ชมคนนี้มารายงานตัวด้วยนะครับผมทักเพจมานะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโอนให้นะครับผม คืนนี้น่าจะลงคลิปแล้วก็น่าจะไม่ว่างแล้วนะครับผมเนาะเอาเป็นว่าทักแชทบอกเลขอะไรส่งหลักฐานมานะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจัดการให้แล้วผมพรุ่งนี้ไปวัดอยู่นะตื่นเช้า <laughs> ไปวัดเข้าวัดเข้าวานะครับผม bet 15รอบ5ไม่มานะครับผมโอ้โหหลังจากรี โอ้โห รีค่าแกนแบบนี้ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมโอ้โหแล้วก็มีผลในการโอ้โหไม่ออกด้วยนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะฮะก็ถือว่าแตกไปแล้วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวก็ขออนุญาตเอาทุนออกก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวจัดสูตรคนต่อไปเลยนะครับผมเนาะผมจะไม่ตัดนะรอบนี้ผมจะไม่ตัดนะผมนี่เลยนะผมเนาะเวลาที่ผม เล่นตอนนี้นะผมเรากดไปตอน 1:55 นะผมตอนนี้ก็โอ้โหผ่านมา10 นาทีแล้วหรอวะโอ้แค่สูตรเดียวนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวลองดูสูตรนี้ก่อนนะผมสูตร อันนี้200เดี๋ยวรอดูอีกสูตรนี้ก่อนถ้าเวลามันยาวไปเดี๋ยวก็2สูตรพอเนาะแล้วก็เอาไว้วันอื่นนะฮะ นะครับผม จัดไปหน่อยนะฮะอีกสูตรหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะฮะ วันนี้มาดีนะผมกล้ารับประกันเลยมาดีนะฮะโอเค โอเคนะครับผมอีกสูตรนี้เป็นของคุณกูแกมอีกแล้วนะครับผมมึงอีกแล้วเหรอ <laughs> คอมเมนต์รอบแล้วได้2รอบติดเลยนะท่านผู้ชมนะทำ2รอบ2รอบได้ทั้ง2รอบเลยนะครับผมเนาะโอเคทุน200เช่นเคยนะครับผมเนาะสูตรแกรมเช่นเคย <laughs> แต่คิดมาใหม่นะครับผมเนาะทุน 207.5 หาขวาน3แถวหน้าที่จ่ายหรือไม่เข้ารายจ่าย แล้ว30ยาวๆนะครับผมแล้วไป30ยาวๆนะฮะไปยาวๆนะครับผมเนาะ มันเป็นคอมเมนต์ซ้ำเดียวกับอันนี้นะครับผมเนาะเป็นวัน เม้นกัน2วันนะครับผมแต่เป็นสูตรเดียวกันนะฮะ ไป ก็จัดหน่อยแล้วกันนะครับผม bet 7.5 ใช่ไหม ไปแบบ หาอะไรนะ หาขวาน3แถวใช่ไหม จัดสักหน่อย3หน้านะผมมือ3แถวหน้า3แถวหน้าก็จัดไปดิครับรออะไรล่ะแล้วก็ไป bet 30ยาวๆนะฮะ โอ้โหขวานมาแถวเดียวนะผมตัวเดียวใจเย็นเอ้ามาแล้วแบบนี้ได้ปะ เฮ้ยมันไปไวเกินเปล่า <laughs> เฮ้ยแบบนี้ได้ไหม ผมผ่านไปก่อนนะมันต้องมารอบแรกใช่ไหมท่านผู้ชม มันต้องมารอบแรกใช่ไหมคุณกูแกมครับผม เดี๋ยวขอไปอีกมันจะไวเกินไปแล้วผมเนาะ โอเคซีมองเท โอ้ทุนก็น้อยนะท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าจัดทุนว่าน้อยมากนะผมไปเป็น30แบบนี้นะฮะ ไป bet 7โอ้โหขนาด bet 7แม่งยังดูดขนาดนี้แล้วท่านผู้ชม กูแกมมึงว่ากูว่ารอบนี้มึงไม่ได้วะ <laughs> โอเคก็หวังว่ามันจะได้นะครับผมเนาะก็อยากจะแตกแบบ เยอะๆบ้างนะครับผมโอเคไป หาขวาน โอ้ยมาโล่สวย40กลับมาทุนนะครับผม เคขวานมา2หน้าอยู่นะครับผมเนาะผมจะเอาคอมโบแรกนะเป็นที่ตั้งนะครับผม โอเคมามันต้องได้ชักสด นะฮะ ที่บอกว่า ไม่นับ Y ใช่ไหม Y มันแทนทุกตัวในนี้นะครับผมเนาะยกเว้นโบนัสนะครับผม ไม่นับ Y นะครับผมเนาะเอาขวานล้วนนะครับผมเนาะ โอเคจัดไป ขอยาวๆเลยละกันนะครับผม จะไหวไหมเนี่ย ค่าแกนแม่งก็ลดเหลือ60,000 กว่า ลดต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ย ลดต่อหน้าต่อตาสวยเลยนะครับผม แปลกๆว่ะเฮ้ย เคป๊อเป็นอย่างดอกนะครับผมไปต่อ โอ้มา2หน้าว่ะ ที่มาอีก2หน้าอีกแล้ว โอเค อุ้ยมา3หน้าอีกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมแต่มันเป็นคอมโบ2นะครับผม ผมยังจะไม่ไปเบ็ด30เนาะเอ้าค้าง อุ้ยผมแหกปากไปผมแหกปากเยอะไปปะวะ เกลียดดึกแล้วนะเนี่ยเอ้าค้างเฉยเลยท่านผู้ชมเฮ้ย เอางงนะเนี่ย เอาแกมเฮ้ยแกม สูตรแม่งมีปัญหาวะ <laughs> สูตรมีปัญหาวะเฮ้ย เอ้าค้างเฉยเลยท่านผู้ชม แล้วมันจะได้ตอนไหนวะเนี่ย โอเคลองดูเล่นๆไปนะครับผมเนาะ เฮ้ยค้างเฉยเลยเว้ย เอ้า แบบนี้กูก็ออกเข้าใหม่ดีวะ เอ้าค้างเฉย โอเคป๊อเป็นอย่างต้องขอโทษด้วยนะครับผมเนาะค้างเฉยเลยเว้ย ไปนะครับผม <laughs> ถ้ามีปัญหายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจัดอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โจ๊กเกอร์น่าจะมีปัญหาอีกแล้ววะเนี่ยฮะ มาครับผมสวย สูตรคนดู2ท่านนี้นะผมท่านแรกแม่งแจกไปแล้วไม่ใช่แจกไปแล้วนะผมได้ไปแล้วนะครับผมมารายงานตัวด้วยนะครับผมเนาะ ไป มันค้างเฉยเลยว่ะเมื่อกี้แกเอ้ย ไป โอเคเดี๋ยวผมหาขวานอีก หวังว่าขวานมันจะมานะ ขวาน3แถวหน้า โอ้ยโบนัสจะมาก่อนแล้ว โบนัสยังจะมาง่ายกว่าขวานอีกไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่มาเว้ย ไป ขวาน เดี๋ยวถ้าขวานลงมาอีกทีนะเดี๋ยวผมต้องไปแล้ววะนั่นไม่มาครับผม เพราะถ้าหาขวานใน คอมโบรอบแรกนะครับผมมันไม่ได้ไงตอนเนี้ย คือผมกดนานไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็จะนานหน่อยนะท่านผู้ชมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหูขวานมา2แถว เฮ้ยมันนานไปแล้วเพื่อนมาหน่อย โอ้โหเล่นจนทุนลดขนาดนี้แล้วฮะ โอเคขวานมาบนไหมถ้าขวานมาบนอีกแถวหน้านะผมเดี๋ยวผมไปมาแล้ว โอเค ต้องมาลุ้น bet 30อีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคไปนะครับผม เอ้ยมาอยู่ bet 30เฮ้ยมาหน่อย ก็จะฮึบสวยครับผม bet 30มาสะสมได้มา50 combo 2 combo 3ไม่มาอุ้ย เกือบบ่เป็นอย่างดอกนะครับผมไปต่อครับผม ทุนก็น้อยนะท่านผู้ชมนะ น้อยแต่ 100% หรือเปล่านะครับผม bet หนักด้วยนะฮะ โอเค bet ต้องตั้งสติละ อึ๊บโอเค ช่วงนี้วันไม่ใช่ช่วงนี้ดิวันนี้นะครับผมกดเองธรรมดาก็ work อยู่นะครับผมเนาะก็เล่นได้นะครับผม ไม่ถึงกับแบบดูดอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันมาดีมากนะครับผมวันนี้มา โอ้โหลงมาไม่เข้าเลย เย็ดเป็ดเอ้ยไปอีก2 bet ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิกนะครับผมสูตรนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยจัดอีกนะครับผม ยังมีอีกสูตรนะคุณแกมนะฮะยังไม่ได้เล่นนะครับผม ได้ไหม10นะครับผม ลงมาไม่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ ไม่ได้ไปนะคุณครูแกมนะครับผมเนาะสูตรมีปัญหาวะ <laughs> สูตรไม่ดีหรือผมไม่ดีวะเนี่ย งงนะเนี่ย จริงๆน่าจะกดตั้งแต่ขวานรอบแรกแล้วเนาะมารอบแรกนะเหมือนจะได้นะผมเอาค้างอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหค่าแกนแม่งรีมาค้างเลยนะครับผมเนาะเอาเป็นว่าก็ไว้ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมไว้ประมาณนี้เลยละกันเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปวัดนะผมหลังจากไปวัดมาจัด เกมต่อนะครับผม <laughs> เจอกันฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายฮะ จุ๊บจบ